ทำแหม ทำอีกสิ เถียงแม่เหรอ
ออกไปไหม
เออ ไอ้ยัง หาเรื่องแม่เหรอ ให้แม่ตีก็ อันกลับไปเลย ไม่รักแล้ว อะไร ฮะ แล้วเป็นอะไร ไม่กอด เด็กดื้อไม่กอด โวยวายอะไรก่อน แม่ไปล้างจานให้อ่ะโวยวายอะไรก่อน ฮะ อะจะว้าว หนูโวยวายอะไร ร้อนเหรอลูกฮะ
ออก
ไหนดูสิ กรีดอะไร พ่อไปแล้วนะ พ่อไปเที่ยวแล้วนะ
ไปไหมไปบอกพ่อไหม
ไปกับป้าป้าไหม ไปกับป้าป้าไหม ป้าป้าหนีแล้ว
ไหนนะ
ป้าป้าไปแล้วนะ ลายเฉมน้ำหน้ามันขี่รถบื้อๆแล้ว เรียกป้าป้าสิจะไปก็เรียกป้าป้าสิ ร้องไห้แค่นี้เหรอร้องไห้แค่3 วิเองเหรอ ฮะ ไหนกรีดใหม่สิ ไหน กรีดแบบไหน เออเถียงแม่เหรอแม่ตีได้ไหมอ่ะ ต้องโดนสักทีอ่ะต้องโดนแบบนี้สักทีตีตูดตูดเนี่ยตีตูดตูดเด็กดื้อเนี่ยตีตูดเนี่ย ฉี่เปล่า หืม ไหน หันมาสิวันนั้นแม่ชมว่าหนูไม่เล่นน้ำลายเลยหนูเป็นเด็กดีวันนี้หนูเล่นแล้วอ่ะ หืม ไม่เอาไม่อมไม่ดูดมือไม่ดูดนิ้วด้วย อะไร โวยวายอะไรเดี๋ยวแม่หนีเลยนะ เฮ้ยชอบเด็กโวยวาย หมดแรงแล้วเหรอง่วงนอนแล้วเหรอฮะ ไหนนอนซิแอมแอมก็กินแล้วนอนหลับได้แล้ว นอนเลย หลับหลับ เอาให้คีบขาเอา ไม่คีบก็ได้ไม่คีบน้ำเหนือก็ได้เอา ไม่เอาเหรอ ทำไรอยากมาหาแม่แม่ ไม่เอาอ่ะน้ำเหนือดื้ออ่ะ งั้นบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายแม่แม่ก่อนบ๊ายบายค่ะ ไปเร็วบ๊ายบายยิ้มก่อนยิ้มหวานก็ได้ ยิ้มหวานเร็วเฮ้ อันนี้ไม่ยิ้มไหมยิ้ม ยิ้มหวานหวานกัน ยิ้มหวานหวานกันเฮ้ โอ้ย โอ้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 ล้มล้ม ยิ้มหวานหวานกันแล้ว